ก็จะเดินเข้ามาได้ได้เลยนะครับ ก็ เออครับ นี่ไม่แน่ใจว่าเป็นน้ำกินหรือเปล่า เดี๋ยวลองกินดู น่าจะใช่นะ นี่เป็น พา บี ที เอส นะครับคูคตเราขึ้นไปข้างบนนะครับวันนี้ ถนนอโศกมนตรี ก็ เราจะเดินไปทางนี้แหละ ตรงนี้ก็จะมีตึก เยอะๆเลยนะครับเนี่ย ตอนนี้ก็เข้ามาแล้วนะครับ สวนเบญจกิตินะครับ หลังจากปรับปรุงใหม่ เอ่อ น่าจะเป็นปีแล้วแหละ <laughs> แต่ยังไม่เคยเดินเข้ามาเนาะ อันนี้ก็เป็นครั้งแรกครับ ก็จะเดินเข้ามาได้เลยนะครับ ก็ ไม่เสียเงินนะครับ เดินเข้ามาฟรีเลย ตรงนี้ก็ ห้ามสูบบุหรี่นะครับ ฝ่าฝืนปรับ ห้าพัน นะครับ นี่ครับ ก็จะมีดอกไม้สวยๆนะ ตรงนี้ก็จะเป็น น่าจะเป็นที่เขาวิ่งเนาะ ออก ออกกำลังกาย แต่ตอนนี้มันเป็นตอนบ่ายเนาะ ไม่มีใครมาวิ่งนะครับ เป็นวันทำงานด้วยแหละ ครับ ก็วิวก็จะประมาณนี้นะครับ ช่วงนี้ก็จะแดดร้อนๆนะ ผู้คนก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ก็ ชาวต่างชาติ ก็มาเดินเล่นกัน ตรงนี้ก็จะเป็นน่าจะเป็นต้นปาล์มนะครับ ฝั่งนี้ก็จะ ก็มีต้นไม้ไม่รู้เขาเรียกต้นอะไรแต่ตรงนี้ต้นมะพร้าว นี่ นะครับ ตรงนี้ก็วิวค่อนข้างดีนะมีตึกมีอะไรด้วย มีตึก แล้วก็เป็นเอ่อ เป็นคลองเหรอไม่ใช่คลองดิ <laughs> เป็น เรียกอะไรนะ <laughs> สระ ใช่เป็นสระ ตรงนี้จะเป็นสระส่วนตรงนี้จะเป็นสระ เดี๋ยวเราจะไปเดินดู ฝั่งหนึ่งนะครับ ยังไม่ได้ซื้อใหม่ อากาศก็ค่อนข้างร้อนเนาะแต่ฝรั่งชอบมาวิ่งเนาะ แต่อากาศมันร้อนไปหน่อย ประเทศไทย ก็ประมาณนี้แหละ น่าจะเป็นน้ำพุเนาะแต่พอดีเขายังไม่เปิด ไม่แน่ใจว่าเขาเปิดเวลาไหนเนาะ ช่วงเย็นหรือเปล่า เดี๋ยวเราจะเดินข้ามฝั่งมาอีกฝั่งนี้นะครับ นี่นะครับ นี่จะเป็นทางจักรยานเนาะ วิ่งด้วยแล้วก็จักรยาน นะครับสวนเบญจกิติ ก็จะแบ่งเป็นส่วนๆเนาะ ก็จะขัง จะทำรั้ว เป็นโซนเป็นโซนของเขาเนาะ เนี่ยนี่จะลองเดินมา เขาเรียกอะไรนะสะพานเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็น เป็นหนองเนาะ ข้างล่างนะครับก็จะเป็นป่าเหมือนอยู่ ทำเป็นป่าเลยครับแล้วก็มีหนอง มีหนองมีอะไร นะครับเป็นเกาะ มีหนองมีเกาะนะครับอยู่ท่าม ท่ามกลาง เอ่อ ตึก นะ นี่นะ ก็อากาศจะค่อนข้างร้อนนะครับก็เลยใส่หมวก ป้องกันแสง ยู วี สักหน่อยนะครับ <laughs> ไม่มีเลย ไม่มีใครเดินลุยลุยแดดเลยครับ มาถูกวันจริงๆ นี่ครับ นี่ ตอนนี้ก็จะเป็น เขาเรียกอะไรนะทางเดินเนาะคอนกรีต นี่นะครับ มีปลาหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> นี่ครับ ก็ ดูในข่าวเขาบอก สวนมัน ทรุดโทรมหรือยังไงนี่แหละ ขาดการดูแลหรือยังไงนี่แหละ ก็เท่าที่มาดูก็ ก็มีคนดูแลอยู่นะ คนกวาดคนรดน้ำ มีอยู่นะเพียงแต่ว่าต้นไม้อ่ะ มันเป็นช่วงหน้าแล้งเนาะธรรมชาติ ตามป่าตาม เอ่อ ทุกที่อ่ะ ถ้าเป็นหน้าแล้งอ่ะต้นไม้ใบหญ้ามันก็จะขาดน้ำมันก็จะประมาณนี้แหละครับ เนี่ยนะ แต่ตรงนี้ก็มีน้ำอยู่นะ ไม่รู้เขา เลี้ยงปลาไว้หรือเปล่าไม่รู้ ผมเชื่อว่าอีกสัก เอ่อเดี๋ยวใกล้เข้าหน้าฝนว่าก็น่าจะกลับมาเขียวนะ มีนกอยู่นะครับ เรียกนกอะไรไม่แน่ใจเนาะ ปากยาวๆแหลมๆเนาะ นี่ครับอยู่ใกล้ๆเลยครับเนี่ย ไม่ทราบว่าในกล้องจะเห็นหรือเปล่านะ เพราะกล้องซูมไม่ได้ ตรงนี้ก็บินไปแล้วครับ นี่ก็มีนกนะ ก็เรียกนกอะไรนะ ไม่ค่อยเชี่ยวชาญเรื่องนกด้วยดิ บินไปแล้ว อยู่ตรงนี้กลุ่มหนึ่ง อืม เห็นไหมครับ อยู่ในกล้องอาจจะดูไกลแค่หน่อย ตรงนี้ก็มีปลานิดนึง เห็นปลาไหมครับ นี่ครับปลาปลาเยอะเลยครับ ปลาอะไรปลาหมอหรือเปล่า ปลาหมอก็ปลานิลนะ อืม ตรงนี้ก็ขึ้นมา เขาเรียกอะไรนะตรงนี้ <laughs> เป็น แท่นขึ้นมาแล้วก็เหมือนมาชมวิวนั่นแหละครับ ชมบรรยากาศ นี่นะครับ ก็จะล้อมรอบไปด้วย คู คูน้ำเหรอ ตรงนั้นจะมีปลาด้วยนะครับ เห็นไหมครับปลานะ เนี่ย <laughs> อ้าปากพงาบงาบอยู่นะ นี่ครับ มีดอกบัวนิดหน่อยนะ ไม่เยอะ ดอกบัวยังไม่ค่อยเยอะนะครับ ก็จะประมาณนี้นะตรงนี้ ตรงนั้นก็จะเป็น ตึก น่าจะเป็นวันแบงคอกเนาะ ที่ เอ่อกำลังจะสร้างแล้วก็น่าจะเป็นสถิติ ตึกที่สูงที่สุด ของประเทศไทยนะ เพราะดูตามข่าวนะแต่ตอนนี้ก็ สร้างยังไม่เสร็จนะครับ ก็ รอต่อไปนะครับ เอ่อก็อยู่ใกล้ๆเนี่ยแหละครับ ตรงนี้ก็จะมีต้นโพ อยู่นะครับต้นโพ ไม่ทราบว่าเขาเอามาปลูกใหม่หรือว่ามันมีอยู่แล้วนะครับ อันนี้ ต้นโพ ตรงนี้ก็จะ มีต้นไม้แล้วก็ร่มเย็นนิดนึง แต่ก็ยังร้อนอยู่ดีเนาะ นี่ครับ ตรงนี้ก็ ที่ทิ้งขยะ นี่ก็จอดจักรยานได้นะ นี้ไม่แน่ใจว่าเป็นน้ำกินหรือเปล่า เดี๋ยวลองกินดู น่าจะใช่นะ เดี๋ยวเราจะรดน้ำนะ เดินไม่ได้นะครับเดี๋ยวเปียก สปริงเกอร์กำลังทำงานอัตโนมัติ อืมเออ ก็เดินหลบหลีกเอานะครับ ตรงนี้ก็จะติดถนนแล้วเนาะ เอ่อเส้นนี้เป็นเส้น ไม่แน่ใจ <laughs> ผมไม่ค่อยรู้จักเส้นทางแถวนี้เท่าไหร่เพราะไม่ได้อยู่แถวนี้เนาะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นตึกเลยนะ ตรงนี้ก็จะเป็น ลู่จักรยานลู่วิ่งนะ มาวิ่งออกกำลังกายตอนเย็นได้นะ ใครที่สะดวกอยู่แถวนี้ก็มาวิ่งได้ แต่ผมคงไม่นะครับ <laughs> ตรงนี้ก็จะ ทึบหน่อยเนาะ โอ้ นี่นะครับ นี่ก็จะดูทึบๆหน่อยเนาะ เข้ามาตรงนี้รู้สึกเหมือนเข้ามาในป่าเหมือนกันนะเนี่ย ครับ เห็นอะไรเลยนะครับ ลงมาตรงนี้ก็จะเห็นตึก ตรงนี้ก็จะมีนกนก ก็มาดูนกดูอะไรกันได้นะ ตรงนี้ก็จะเป็น เอ่อต้นไม้ใบหญ้าต้นหญ้า จะ ค่อนข้างจะเยอะเนาะ ก็จะดูแบบ เอ่อเหมือน เหมือนอยู่ เป็นป่าหญ้าอะไรแถวๆต่างจังหวัดนั่นเนาะ ก็จะอารมณ์ประมาณนั้นนะ อืม ก็ ก็ดีก็รู้สึกดีนะ จริงอยากให้ป่ามันเยอะกว่านี้นะ ต้นไม้แบบมันเยอะเลยอะ่ะ ให้มันรกเลยเนาะ มันจะได้ความรู้สึกของป่านะทีนี้ยัง ส่วนตัวผมยังมองว่ามันไม่ค่อยเนาะ ป่ายังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ ผมมองผมดูแล้วมัน แต่ก็ถือว่าโอเคอยู่นะถ้าเทียบ เปรียบเทียบกับสวนอื่นๆนะ แต่ผมผมอยาก ให้มันแบบ เป็นต้นไม้เยอะๆมันเป็นป่าแบบทึบๆไปเลยเนาะ น่าจะดีนะ อยู่กลางกรุงเทพนี่โอ้โหความรู้สึกเหมือนเรา เปลี่ยนบรรยากาศจาก ทำงานอยู่ในเมืองวุ่นวายตึกมีแต่ตึกมีแต่รถแต่ลา พอเข้ามาในสวนเนี่ยก็เปลี่ยนโหมดเปลี่ยนอารมณ์ เหมือนมาอยู่ในป่าเหมือนอยู่อีกโลกหนึ่งอะไรเงี้ย ผมว่าถ้าเป็นอย่างนั้นน่าจะดีนะ แต่ตอนนี้ยัง ก็ยังโอเคอยู่นะแต่ก็ ยังไม่พอนะสำหรับผมผมว่าอยากให้มัน เป็นป่าเยอะกว่านี้สักหน่อย แต่ทีนี้ก็ พอได้อยู่เนาะ พอได้อยู่ นะครับต้นไม้ต้นนี้ก็ ลืมตายแล้วนะ <laughs> ตายเพราะอะไรไม่รู้นะ หมดอายุขัยหรือเปล่า มีปลานะครับมีปลานะครับที่เนี่ย เห็นอยู่เห็นปลา ปลาเยอะอยู่ นี่นะครับอันนี้สกายวอล์กซี ประมาณนี้นะครับ ขึ้นได้นะ ก็เปิดให้ขึ้นแล้วแหละฝั่งนี้ ก็ไม่มีป้ายห้ามอะไรนะ ส่วนตรงนี้ก็น่าจะเป็น โรงงานยาสูบเก่าใช่ไหม นี่นะครับ เพราะตัวอาคารก็ยังอยู่นะ ก็ คนสวนก็กำลัง รดน้ำ ให้น้ำหญ้าอยู่เนาะ ก็จะมี ฝรั่งฝรั่งก็จะถอดเสื้อผ้า <laughs> เดินลุยแดดนะ ฝรั่งนี่ไม่กลัวแดดนะ แต่คนไทยนี่กลัวแดดนะครับ นี่ครับ เดินขึ้นไปอีกนิดนึง เออครับ ก็ แบตก็ใกล้จะหมดแล้วนะครับก็ คงจะจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับก็ ไม่รู้จะไปทางไหนอีกแหละก็เดิน ไปไม่ได้ทั่วสักเท่าไหร่นะเพราะว่า แดดก็ร้อน แล้วก็ มันค่อนข้างจะกว้างนะ จริงเดินไปก็ไม่ทั่วนะ ก็เดินดูคร่าวๆแค่นี้นะครับ ก็ หวังว่าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับก็ คงจะชอบ คลิปนี้นะครับก็ยังไงก็กด ติดตามกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ นะครับ ก็ สำหรับวันนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ก็สวัสดีครับ